ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของตัวเราให้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันสักพักหนึ่งนะสักนิดหนึ่งนั่งตามสบายวางกายให้สบายไม่ต้องพนมมือ ฟังไปด้วยน้อมสำเนียก น้อมเข้าไปดูรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเรา ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆก็ผ่อนลมหายใจมายาวๆสักสองสามเที่ยว การสูดลมหายใจยาวผ่อนลมหายใจยาวกายของเราก็สบายขึ้นเยอะ ใจของเรา ก็ก็จะสงบตั้งมั่นขึ้น ความรู้สึกรับรู้ที่กระทบปลายจมูกนั่นแหละเขาเรียกว่าความรู้ตัวหรือว่าสติรู้กาย ถ้าเรารู้ให้ต่อเนื่องเวลาลมวิ่งเข้าเวลาลมวิ่งออกเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ เราพยายามฝึกให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงจากหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง จนรู้ทุกขณะลมหายใจเข้าออกให้ให้ให้เกิดความเคยชิน อันนี้สติตัวนี้แหละในหลักธรรมที่ท่านให้เจริญ ส่วนความคิดของใจซึ่งมีอยู่ตลอดความคิดของขันธ์ห้าที่เราไม่ได้ตั้งใจคิดอันนี้ก็มีตลอดเขาหลงมานานเขาเกิดมานานถ้าเรามาสร้างความรู้ตัวตัวนี้ให้ต่อเนื่องบางทีความรู้ตัวตัวนี้เผลอไปความคิดตัวเก่าตัวเกิดจากตัววิญญาณนั่นแหละเขาก็จะผุดขึ้นมาส่วนมากมีตั้งแต่ความคิดเก่าของเก่า ที่ยังเกิดอยู่ยังวิ่งอยู่ตลอดเวลาเขาหลงอยู่ในตรงนั้นอยู่ ส่วนในทางระดับของสมมุติการสร้างบุญสร้างบารมีตรงนี้สร้างกันมาดี อย่างสมมุติอะไรผิดอะไรถูกผิดถูกชั่วดี อันนี้ก็รู้จักมองเห็นด้วยตาเนื้อแต่ตัวใจความเกิดของใจถึงเป็นฝ่ายนามธรรมเราต้องมาเจริญสติ เพียงแค่การเจริญสติพวกเราก็ยังทำไม่ต่อเนื่อง ก็เลยควบคุมใจไม่ได้อบรมใจไม่ได้ ไปสังเกตวิเคราะห์ใจการเดินปัญญาแยกรูปแยกนาม ซึ่งเรียกว่าวิปัสสนา ถ้าแยกรูปแยกนามได้การตามทำความเข้าใจให้รู้ทุกเรื่องอีก ก็ขึ้นอยู่กับกำลังสติปัญญาของตัวเราสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เรามองข้ามมอง ผ่านไปก็เลยไม่ได้ทรัพย์อันใหญ่ทั้งที่พากันสร้างบุญมาดีการให้ทานพรหมวิหารความเมตตาความเสียสละการฝักใฝ่การสนใจแต่เป็นการสนใจที่เกิดจากปัญญาของโลกีไม่ใช่ปัญญาของโลกุตระ ปัญญาของโลกุตระปัญญาธรรมเราต้องเจริญสติเข้าไปอบรมใจจากหนึ่งครั้งสองครั้ง จนแยกได้ทำได้จนสติของเราที่สร้างขึ้นมาเป็นมหาสติ จากมหาสติกลายเป็นมหาปัญญาชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผล ใจของเรามองเห็นความเป็นจริงเพียงแค่การเกิด ก็เป็นทุกข์เขาก็ไม่เกิดถ้าเขารู้ความเป็นจริงก่อนที่เขาจะไม่เกิดได้เราก็ต้องละต้องดับต้องทำความเข้าใจชี้เหตุชี้ผลทุกเรื่อง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาไม่ใช่ว่าฉันมีพร้อมหมดทุกอย่างแล้ว ฉันไม่ทุกข์แล้วไม่ใช่ ความเกิดนั่นแหละคือความทุกข์กายนี่ก็เป็นก้อนทุกข์ เราต้องหาวิธีแนวทางแนวทางนั้นมีมานานเราต้องทำให้ปรากฏขึ้นที่ใจของเราใหม่ๆสติปัญญาจะมีมากมายถึงขนาดไหนอย่าเพิ่งเอามาโต้แย้งในคำสอนของพระพุทธองค์ ท่านให้บอกว่าเจริญสติ เข้าไปวิเคราะห์เข้าไปสังเกตรู้ไม่ทันต้นเหตุก็หยุดเอาไว้ดับเอาไว้ ใหม่ๆก็อึดอัดเพราะว่าเขาเคยอิสระแบบโลกโลกมาก่อน อึดอัดจนถึงที่สิ้นขุดเขาก็จะคลายออกให้เราเห็น ถ้าคลายได้เราก็ตามดูได้ทำความเข้าใจได้กำลังสติก็จะเป็นมหาสติ จากมหาสติก็จะกลายเป็นมหาปัญญาจากปัญญาก็จะกลายเป็นปัญญารอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในดวงวิญญาณรอบรู้ในขันธ์ห้าของเราการพูดง่ายการลงมือการกระทำต้องพยายามทำจากน้อยไปหามากๆถ้าไม่ทำแล้วก็ไม่มีใครจะทำให้เรากิเลสของเราเราก็ละเอาชีวิตของเราเราต้องรู้จักวิธีการดำเนิน แนวทางไม่มีเราก็แสวงหาแนวทางรู้จักวิธีแล้วก็ไปดำเนินกันนะอ้าวสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนกัน อยู่หลายคนก็เหมือนก็อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวขณะนี้ก็ให้รู้ว่าลมวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน อ่ะพากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสารต่อกันนะ